สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Elderly พื้นที่เล็กๆที่อบอุ่นสำหรับหัวใจที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับวัยวันนี้ดิฉันแนนซี่เราจะพูดคุยกันเรื่องราวดีๆของชีวิตหลังวัยทำงานทั้งสุขภาพกำลังใจความรักไลฟ์สไตล์และมุมมองใหม่ๆที่จะช่วยให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความหมายและรอยยิ้ม ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางด้วยกันนะคะไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ เวลาผ่านไปเร็วมากใช่ไหมคะ วันหนึ่งเรายังเป็นเด็กที่จับมือพ่อแม่ไปโรงเรียนไม่นานเราก็กลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีภาระหน้าที่มากมายแต่ในขณะเดียวกันพ่อแม่ของเราก็เปลี่ยนไปค่ะ จากผู้ที่เคยแข็งแรงคล่องแคล่วกลายเป็นคนที่เริ่มเดินช้าลงพูดช้าลงและบางครั้งก็เงียบลง วันนี้แนนซี่จะชวนคุณผู้ฟังทุกคน มาฟังเคล็ดลับง่ายๆที่จะช่วยให้เรา ดูแลพ่อแม่ในวัยสูงอายุอย่างเข้าใจและอบอุ่นใจทั้งสองฝ่ายค่ะ หนึ่ง ทำยังไงให้พ่อแม่มีความสุขในวัยเกษียณ หลังเกษียณพ่อแม่อาจรู้สึกเหมือนไม่มีจุดหมาย เราสามารถช่วยท่านค้นหาเป้าหมายใหม่ได้ค่ะ สนับสนุนให้ท่านมีงานอดิเรก เช่นปลูกต้นไม้ถักไหมพรมหรือเรียนดนตรีที่ชอบ ชวนเข้าร่วมกิจกรรมสังคมอย่างชมรมผู้สูงอายุหรืออาสาสมัครในชุมชน ให้ท่านรู้สึกว่ายังมีความหมายด้วยการให้ท่านช่วยดูแลหลานแบบเบาๆหรือถามความเห็นในเรื่องบ้าน เคล็ดลับคือใช้เวลาด้วยกันบ่อยๆแค่นั่งกินข้าวด้วยกันดูละครเก่าด้วยกันหรือพูดคุยเรื่องอดีตที่ท่านรัก ก็เติมใจให้ท่านได้อย่างเต็มเปี่ยมค่ะ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กสองผู้สูงวัยกับโลกดิจิทัลจะสอนยังไงไม่ให้ทะเลาะกัน เทคโนโลยีเป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายท่าน เราควรเริ่มจากความเข้าใจไม่ใช่คำสั่งค่ะ อธิบายอย่างใจเย็นใช้คำง่ายๆเช่นจิ้มตรงนี้นะคะแม่แล้วค่อยๆลากนิ้วแบบนี้ แนะนำทีละแอปเช่นวันนี้สอนใช้ไลน์พรุ่งนี้ค่อยดู YouTube ปรับโทรศัพท์ให้เหมาะเช่นฟอนต์ใหญ่ไอคอนชัดเจน อย่าลืมเตือนภัยออนไลน์ เพราะท่านอาจไม่ทันมิจฉาชีพในยุคนี้ และที่สำคัญใช้เทคโนโลยีเพื่อลดระยะห่าง ส่งคลิปเสียงวิดีโอคอลหรือรูปภาพน่ารักน่ารัก ให้ท่านรู้ว่ายังมีเราอยู่เสมอค่ะ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กสามสื่อสารอย่างเข้าใจไม่กระทบใจพ่อแม่ การฟังคือของขวัญที่ดีที่สุด บางครั้งท่านอาจเล่าเรื่องเดิมๆซ้ำๆแต่การที่เราตั้งใจฟังคือการบอกว่าท่านยังสำคัญ ใช้คำพูดเชิงบวกเช่นให้หนูช่วยดีกว่าไหมคะแทนแม่ทำไม่ถูกอีกแล้ว หากท่านไม่ยอมไปหาหมออย่าดุ แต่พูดด้วยเหตุผลเช่นถ้าตรวจเร็วจะได้สบายใจนะคะ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กสี่สุขภาพกายและใจของผู้สูงวัย สุขภาพกายดี สุขภาพใจก็สดใสตามค่ะ พาท่านเดินเล่นเบาๆ เล่นโยคะ หรือรำวงพื้นบ้าน อาหารดีๆ เช่นผักผลไม้ ลดหวานมันเค็ม ตรวจสุขภาพทุกปี เรื่องใจก็สำคัญค่ะ สังเกตอาการซึมเศร้าเช่น เบื่ออาหาร นอนไม่หลับ หรือเฉยชากับสิ่งที่เคยชอบ หาสัตว์เลี้ยงเล็กๆ เช่น น้องหมา หรือนกน้อย ช่วยให้ท่านมีเพื่อนคู่ใจ การดูแลพ่อแม่ไม่ใช่แค่ หน้าที่ แต่คือโอกาสที่เราจะตอบแทนความรักที่ท่านเคยมอบให้เราค่ะ ไม่ต้องมีคำพูดมากมายค่ะ บางครั้งแค่อยู่ใกล้ๆ ท่าน แค่นั้นก็พอแล้ว พ่อแม่ไม่ได้ต้องการสิ่งใหญ่โต แต่ต้องการความเข้าใจและเวลาจากลูกที่ท่านรักมากที่สุดในโลก อย่าลืมว่าเรายังมีเวลาที่จะทำให้วันนี้กลายเป็นความทรงจำที่อบอุ่นสำหรับเขาและสำหรับเราเองด้วยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ใช้เวลามาร่วมพูดคุย และแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ ไปด้วยกันนะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ ที่จะเติมเต็มหัวใจและช่วยให้ชีวิต หลังวัยทำงานของเรานั้นอบอุ่น และมีคุณค่าในทุกๆวัน อย่าลืมติดตามรายการ The Elderly เพราะทุกตอนเราตั้งใจพูดจากใจเพื่อหัวใจของคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ